สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวลูกสาวหล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวลูกสาวหล่าจะพามาทำเมนู ข้าวปลาแกะราดพริกน้ำปลาค่ะ เราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ และวัตถุดิบที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี ปลานิลค่ะ ไซส์ขนาด ห้าถึงหก ขีดนะคะ หอมแดง กระเทียม พริกเขียวสด พริกแดงสด น้ำตาล เกลือ น้ำปลา และมะนาวค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ สำหรับปลานิลนะคะ ที่เรานำมาทอดในวันนี้นะคะ เราก็ได้ล้างทำความสะอาดคว้านไส้นะคะ แล้วก็บั้งเนื้อปลา ประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมาหมักด้วยเกลือค่ะ ใช้เกลือประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่นพริกแดงกันค่ะ และก็หั่นพริกเขียวค่ะ ตามด้วยหั่นกระเทียมค่ะ และก็สุดท้ายนะคะ หั่นหอมแดงค่ะ สำหรับหอมแดงนะคะ เราก็จะมาหั่นให้ชิ้นเล็กลงค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปรุงรสพริกน้ำปลากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ จากนั้นนะคะ ก็คนคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลนะคะละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ พริกกระเทียมและหอมแดงลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็รอให้กระทะร้อนแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ การที่เราใส่เกลือลงไปก่อนที่เราจะทอดปลานะคะ จะทำให้ปลาของเราค่ะ ไม่ติดกระทะแล้วก็น้ำมันไม่กระเด็นด้วยนะคะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ปลาของเราอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาพลิกกลับด้านอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เอามา และตอนนี้นะคะ ปลาของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำปลาค่ะไปพักให้เย็นแล้วเราก็จะไปแกะปลากันค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูปลาแกะราดพริกน้ำปลาของครัวลูกสาวหล่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ